สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ AnewsTime คลิปนี้บันทึกตั้งแต่คืนวันพฤหัสที่ สิบ มิถุนายนนะครับ แต่ว่าแอดมินเอามาอัปโหลดในช่วงเช้ามืดของวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อไม่ให้คลิปวิดีโอมันกระชั้นกันจนเกินไปนะครับ คลิปนี้เปิดหัวในช่วงเช้ามืดของวันใหม่นะครับ ด้วยข้อมูล เกี่ยวกับ ร้านค้าคนละครึ่งนะครับ ทั้งร้านค้าเก่าแล้วก็ร้านค้าใหม่ ในส่วนที่เป็นสาระแล้วก็ประเด็นสำคัญนะครับ แอดมินจะขออนุญาตสรุปแบบนี้นะครับ ร้านค้าที่สามารถ จะสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้นั้นนะครับ จะต้องเป็นร้านค้าที่นะครับไม่ได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ยกเว้น ร้านธงฟ้าประชารัฐ กองทุนหมู่บ้าน วิสาหกิจชุมชน และบริการขนส่งสาธารณมวลชน นะครับ นี่คือประเภทของร้านค้าที่สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสามได้นะครับ ร้านค้า ประเภทไหนบ้างก็เช่น อาหาร เครื่องดื่ม สินค้าทั่วไป แล้วก็ค่าบริการประเภทนวด สปา ทำผม ทำเล็บ ค่าเดินทางนะครับ โดยบริการขนส่งสาธารณะ หรือขนส่งมวลชนสาธารณะ ประเภทเหล่านี้เนี่ยคล้ายๆกับร้านค้า โครงการเราชนะเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นนี่ก็สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการ คนละครึ่งเฟสสามได้นะครับ ส่วนที่ห้ามนะครับ นอกจากที่บอกว่าไม่ใช่ร้านค้าที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะครับ ก็ยังบอกว่าไม่เป็นร้านสะดวกซื้อที่เป็นธุรกิจแบบแฟรนไชส์นะครับ อันนี้ก็จะสมัครเข้าร่วมไม่ได้นะครับ ร้านค้าคนละครึ่งเดิมนะครับ ร้านค้าคนละครึ่งเดิมที่ท่านอยู่มาตั้งแต่เฟสหนึ่งเฟสสองต่อเนื่องมาจนถึงเราชนะเนี่ยนะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ แต่ให้ท่านอัปเดตเวอร์ชันแอปพลิเคชันถุงเงินในมือถือของท่านให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด เพื่อรับสิทธิ์ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ร้านค้าใหม่เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ สิบสี่ มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่มพร้อมๆกับ กลุ่ม ภาคประชาชนเลยนะครับ แล้วก็ ช่องทางที่สามารถจะลงทะเบียนได้นะครับสำหรับร้านค้าใหม่นะครับ ร้านค้าใหม่ที่ต้องการจะเข้าร่วมโครงการ หนึ่งครับ บุคคลธรรมดา กลุ่มนี้จะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่งเท่านั้นนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม แล้วก็ไปเลือกโหมดร้านค้าบริการนะครับ ส่วนร้านธงฟ้า กองทุนหมู่บ้าน วิสาหกิจชุมชน และบริการขนส่งสาธารณมวลชน กลุ่มนี้ท่านจะต้องลงทะเบียน ผ่านสาขาหรือจุดบริการของกรุงไทยนะครับ สาขาหรือจุดบริการของกรุงไทยทั่วประเทศในเวลาทำการนะครับ เข้าใจชัดเจนนะครับ บุคคลธรรมดาคนทั่วไปที่เป็นร้านของร้านค้าตามตลาดนัดตลาดสดคลองถมเนี่ยนะครับ หรือร้านโชห่วยต่างๆ อยากจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ท่านต้องลงทะเบียนในเว็บไซต์คนละครึ่งเท่านั้น ส่วนเจ้าหน้าที่กรุงไทยเขาจะขอเอกสารอะไรเพิ่มเติมค่อยว่ากันอีกที แต่ท่านต้องไปเริ่มลงทะเบียนที่เว็บไซต์คนละครึ่ง นะครับ ส่วนร้านธงฟ้ากองทุนหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนนะครับ บริการขนส่งสาธารณมวลชนกลุ่มนี้นะครับ ท่านสามารถลงทะเบียนผ่านสาขาหรือจุดบริการของธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศในเวลาทำการนะครับ สำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับ ร้านค้าจะได้รับเงินเนี่ยไม่ไม่พร้อมกันนะครับ ชื่อโครงการคือคนละครึ่ง รัฐออกให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งประชาชนเติมเงินเข้าไปใน G Wallet อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเงินจะเข้าแอปพลิเคชัน อ่า ขออภัยครับ เงินจะตัดเข้าบัญชีของร้านค้านะครับ ก็คือ อ่า เมื่อกี้ลืมพูดไป ร้านค้าคนละครึ่งนะครับ ท่านจะต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทยด้วยนะครับ จะต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทย อันนี้ก็แน่นอนแหละครับ มันจะต้อง support กับแอปถุงเงิน ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่กรุงไทยสร้างขึ้นมา เงินที่จะถูกตัดเข้าจากการชำระค่าซื้อสินค้านะครับ ท่านจะไม่สามารถได้ในทันทีนะครับ คือสมมติผมเอาไปสแกนตอนนี้ สมมติผมเอาไปสแกนตอนเที่ยง นะครับ ท่านจะไม่สามารถเอาเงินที่ผมสแกนตอนเที่ยงเนี่ยเอาออกมาใช้บริหารจัดการในร้านค้าได้ทันที ท่านจะต้องรอครับ โดยแยกเป็นสองส่วนนะครับ เงินในส่วนของประชาชนที่เติมเข้าไปใน G Wallet เพื่อซื้อสินค้าคนละครึ่งกับรัฐบาลนั้น จะถูกโอนเข้าบัญชีของร้าน คนละครึ่งเฟสสามร้านค้าเนี่ยนะครับ ในเวลาประมาณนะครับ ใช้คำว่าประมาณตีสองของวันถัดไป นะครับ สมมติผมซื้อของวันนี้ผมซื้อของที่ร้านค้ากอหนึ่งร้อยบาท นะครับ ก็เท่ากับว่าผมเติมเงินเข้าไปใน G Wallet นี่ห้าสิบ รัฐบาลออกให้อีกห้าสิบ เงินจะเข้าบัญชีของร้านคนละครึ่งเนี่ย ตั้งแต่เที่ยง ตั้งแต่ตีสองเป็นต้นไปเนี่ยห้าสิบบาท คือในส่วนของผม ในส่วนของประชาชนห้าสิบบาท แล้วในส่วนของที่รัฐบาลออกให้อีกห้าสิบบาท ไปเข้าตอนไหนครับ มันจะไปเข้าวันถัดไปเหมือนกัน แต่เป็นช่วง ค่ำๆเย็นๆนะครับ ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ประมาณ ห้าโมงเย็นครึ่ง ห้าโมงเย็นกว่าๆเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งในเรื่องของข้อกำหนดนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์คนละครึ่งเช่นเดียวกัน แต่ในภาคปฏิบัติมันจะมีบางวันนะครับ ที่แอปพลิเคชันเป๋าตังถุงเงินอัปเดตปิดปรับปรุงเนี่ยมักจะเกิดปัญหาเงินเข้าไม่ตรง อันนี้เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในคนละครึ่งเฟสหนึ่งและเฟสสองรวมถึงโครงการเราชนะมาแล้ว เพราะฉะนั้นเฟสสามก็น่าจะมีปัญหาอีก แต่ให้ท่านผู้ชม เชื่อมั่นได้เลยว่าได้เงินแน่นอน เพียงแต่ว่ามันจะช้าหรือเร็ว จะเป็นไปตามที่ ภาครัฐกำหนดหรือเปล่านะครับ แต่ ธนาคารกรุงไทยหรือกระทรวงการคลังก็เคยแนะนำ วิธีการเพื่อให้ร้านค้าคนละครึ่ง มีความเชื่อมั่นว่าท่านจะมีข้อมูลหลักฐานในการ เบิกเงินส่วนนี้นะครับ จากธนาคารกรุงไทยหรือกระทรวงการคลังได้แบบ ครบทุกบาททุกสตางค์แน่นอนก็คือ นะครับ ถ้าแอปพลิเคชันถุงเงินมัน error หรือมันรวนหรือมันอะไรก็ตามนะครับ แล้วมันไม่แสดงรายการ มันไม่แสดงรายการชำระ ท่านผู้ชมก็ตกใจว่าเอ้าแล้วเงินฉันจะได้หรือเปล่าเนี่ย เงินทุนก็ไม่ค่อยจะมี กรุงไทยกับกระทรวงการคลังก็เคยแนะนำว่าให้ใช้วิธีการจดเอาไว้ด้วยนะครับ จดโน้ตเอาไว้ด้วยว่าวันนี้ รับการสแกนจาก นายนี้หรือจะจดหมายเลขบัตรประชาชนไว้ก็ได้นะครับ ยอดจำนวนเงินชำระเท่านี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นการป้องกันแม้ว่ามันจะเป็นภาระของร้านค้าเพิ่มแต่ก็ควรจะจดเพื่อการ safety เอาไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นถ้าเงินมันเข้าไม่ตรง late หลายวัน ก็ค่อยโทรศัพท์ไปสอบถามนะครับ ที่สายด่วนของโครงการได้นะครับ ส่วนรูปแบบที่ กระทรวงการคลังห้ามในการ ชำระสินค้าที่ผิดกฎหรือว่าผิด ข้อกำหนดหรือเงื่อนไขของโครงการเนี่ยก็คืออันดับแรกนะครับ ซื้อของออนไลน์ไม่ได้นะครับ เกิดเป็นประเด็นดราม่ามาแล้วในช่วงโครงการก่อนหน้านั้น ซื้อของออนไลน์ไม่ได้นะครับ หรือบางทีร้านค้าจะตั้ง คิว อาร์ Code แล้วส่งผ่านแอปพลิเคชันอื่น แล้วไปให้ปลายทางสแกนเพื่อชำระเนี่ยแบบนี้ไม่ได้ การซื้อของชำระสินค้าภายใต้โครงการคนละครึ่งเฟสสามนั้น จะต้องเป็นแบบ face to face ก็คือ เจ้าของบัตรเจ้าของแอปเป๋าตังก็คือภาคประชาชน กับเจ้าของแอปถุงเงินก็คือร้านค้าจะต้องเจอหน้ากันครับ ไม่สามารถทำข้ามจังหวัดหรือผ่านระบบออนไลน์หรือผ่านระบบช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆได้นะครับ อันนี้ถือว่าผิดกฎนะครับ มีความผิดทั้งสองฝ่าย แล้วก็ระยะเวลาที่จะรับชำระได้ก็คือหกโมงเช้าถึงห้าทุ่มเท่านั้นของทุกวันนะครับ หกโมงเช้าถึงห้าทุ่มของทุกวันเท่านั้น ส่วน สินค้าที่ห้ามขาย แม้ว่าจะมีการลักลอบขายอยู่ สินค้าที่ห้ามขายก็อย่างเช่นสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภทนะครับ บุหรี่ ยาสูบหรือที่มีชื่อหรือที่มีเรียกหรือที่มีชื่อเรียกอย่างอื่นนะครับ ตามที่กระทรวงการคลังประกาศกำหนดเพิ่มเติม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะไม่ทราบอันนี้คล้ายๆกับกลุ่มแท็กซี่ก็คือ ห้ามร้านค้าคนละครึ่ง ปฏิเสธการรับชำระค่าสินค้าหรือบริการกับประชาชน ถ้าหากว่าเงินในแอปเป๋าตังยังเหลือ นะครับเงินในแอปเป๋าตังทั้งในสิทธิ์ของภาครัฐแล้วก็ที่ภาคประชาชนเติมเข้าไปถ้าหากว่าเงินยังเหลือในแอปเป๋าตังห้ามร้านค้าปฏิเสธการรับชำระ ยกเว้น ว่ามีเหตุอันพึงตรวจสอบได้ว่ามันเกิดปัญหาจากฝั่งประชาชนจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับร้านค้านะครับอันนี้ก็จึงนำมาเรียนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่เป็นผู้ประกอบการร้านค้าหาบเร่แผงลอยรายย่อยนะครับที่อยากจะที่อยากจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสามก็สามารถสมัครได้แล้วก็ทำความเข้าใจ เกี่ยวกับขั้นตอนเงื่อนไขของการรับชำระของการรับเงินนะครับของการดูแล ข้อมูลตัวเองเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองในวันที่เงินจากภาครัฐมันจะโอนเข้าบัญชีมาไม่ตรงนะครับก็แนะนำให้แล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก AnewsTime อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นๆต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีความสุขปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับผม